นักเรียนดูนะคะคำพ้องเสียงคำพ้องในภาษาไทยมีหลายรูปแบบเนาะฟังมีทั้งคำพ้องรูปและคำพ้องเสียงนักเรียนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างมาแล้วนะคะเราจะไปดูกันว่าคำพ้องเสียงมันหมายถึงอะไรนะคะ เขาบอกว่าคำพ้องเสียงนะคะมันคือคำที่อ่านออกเสียงเหมือนกันแต่เขียนไม่เหมือนกันและมีความหมายไม่เหมือนกันนะคะ เสียงเหมือนกันนะคะแต่ว่าเวลาที่หนูเขียนมันจะไม่เหมือนกันนะคะเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ดูดูทีละคำเลยนะลูก อันนี้นะคะคำว่ากรรมกับคำว่ากรรมเนาะ ทั้งสองคำนะคะออกเสียงเหมือนกันเลยก็คือกรรมแต่ว่าเวลาเขียนเขียนเหมือนกันไหมเขียนไม่เหมือนนะคะ นักเรียนได้ยินครูไหมลูก ตอบนิดนึง ฟังอยู่ใช่ไหมหน้าจอครูที่เป็นสื่อขึ้นที่หนูแล้วใช่ไหมลูก โอเคนักเรียนไม่ต้องปิดไมค์เวลาครูถามจะได้ตอบโต้กันได้นะคะ โอเค แต่อยู่ห่างๆพัดลมนิดนึงแล้วถ้าใครอยู่ในที่คนแออัดนักเรียนก็ปิดนะตอบเฉพาะคนที่อยู่ในห้องเนาะ นักเรียนดูอย่างเช่นคำว่ากรรมนะลูกนะกับคำว่ากรรมทั้งสองคำมันออกเสียงเหมือนกันเลยแต่ว่าเวลาเขียนมันเขียนไม่เหมือนกันเพราะว่ามันพ้องที่เสียงนะคะกรรมอันแรก ก็คือ เหมือนเรากำมือส่วนกรรมอันที่สองก็คือ ผลของการกระทำที่เราทำเอาไว้เนาะ คำต่อไปคำว่าบาทกับคำว่าบาทบาทอันแรกเนกอาจจะเห็นในรูปเนาะเหมือนมีดบาดนะคะส่วนบาทอีกอันนึงอ่านออกเสียงเหมือนกันเลยแต่เป็นบาทพระนะคะ ต่อมาคำว่าการกับคำว่าการนะลูกนะมันเขียนเหมือนกันแต่การอันแรกเหมือนเป็นการงานแต่การอันที่สองคือการ เวลาถูกต้องนะคะ นักเรียนสังเกตว่ามันจะเขียนไม่เหมือนแต่เวลาอ่านอ่านเหมือนไหม อันนี้แหละค่ะลูกคือเจ้าคำพ้องเสียงอย่างเช่นคำว่ากฎกฎอันแรกเหมือนเรากดชักโครกนะคะกฎอันที่สองกฎจราจรกฎหมายนะลูกนะ ต่อมาคำว่าก้าวกับคำว่าก้าวนะลูกนะก้าวแรกคือการก้าวเดินก้าวเท้าเห็นปะลูก ส่วนก้าวอันที่สองคือเลขเก้านะคะ อันต่อมาคำว่าสัตว์กับคำว่าสัตว์สัตว์อันแรกก็คือสัตว์นานาชีวิต นานาชนิดนะคะช้างปลาทุกอย่างที่เป็นสัตว์ส่วนสัตว์อันที่สองคือความอะไร ความซื่อสัตย์นะคะถูกต้องอันต่อไปนะลูกคำว่ากันกับคำว่ากันนะคะกันอันแรกก็อย่างเช่นกันไม่ให้เขาเข้าบ้านกันคือขวางเอาไว้นะคะส่วนกันอันที่สองคือกันที่เป็นคำราชาศัพท์แปลว่าอะไรลูก ทั้งสองอันเขียนไม่เหมือนกันแต่มันออกเสียงเหมือนกันและความหมายก็ทำไมกันด้วยลูก ถูกต้องนะคะต่อมาคำว่าทุกข์กับคำว่าทุกข์นะคะเขียนไม่เหมือนความหมายไม่เหมือนนะคะแต่ว่าออกเสียงเหมือนนะคะ ซ่อมกับซ่อมนะคะช้อนซ่อมกับซ่อมแซมวิธีการเขียนไม่เหมือนแต่ออกเสียงเหมือนเหมือนกันนักเรียนจะสังเกตได้ว่าในภาษาไทยมีคำพ้องเสียงอยู่เยอะมากถูกต้องหรือไม่ มีเยอะนะคะคำที่บางครั้งเราเองก็งงว่าตกลงมันใช้คำไหนถูกไหม แต่ถ้านักเรียนเรียนรู้นะคะแล้วก็อ่านเยอะๆดูเยอะๆนะคะนักเรียนก็จะค่อยๆซึมซับเข้าไปว่ามันน่าจะเป็นอันไหนนักเรียนดูอย่างเช่นอันนี้นะคะคำพ้องเสียงที่ครูเอามาให้ดูนักเรียนเห็นชัดไหมลูก คำว่าการนักเรียนดูการแค่คำเดียวเนี่ยเขียนได้กี่แบบ1 2 3 4 5 6 7 7แบบเลยเห็นไหม มีทั้งการที่แปลว่ากิจธุระนะคะการที่แปลว่าเวลาการที่แปลว่าบทกลอนนะคะการที่แปลว่าดำการที่แปลว่าเป็นที่รักและการที่แปลว่าเห็นและการที่แปลว่าทองกาญจนบุรีเฮ้ยเคยได้ยินคำว่ากาญจนบุรีไหม มันมีรากศัพท์มาจากคำว่าการที่แปลว่าทองนี่แหละลูกกาญจนบุรีก็คือเมืองที่มีอะไรเยอะ ในอดีตเนาะเขาน่าจะมีทองเยอะนะคะนักเรียนดูคำว่าเกษียณลูกเกษียณก็มีต้อง3แบบเกษียณที่แปลว่าสิ้นอายุราชการหมดอายุราชการเกษียณที่แปลว่าน้ำนมแล้วก็เกษียณที่แปลว่าการเกษียณหนังสือนะคะ ต่อมาคำว่าพัดนะลูกเห็นไหมเห็นคำว่าพัดไหมจ๊ะ พัดก็มีทั้งพัดที่แปลว่าติดผูกนะคะพัดที่แปลว่าเจริญพัดนะคะที่แปลว่าอาหารนะคะถวายภัตตาหารเพลก็ใช้พัดคำนี้เลยลูกพัดที่แปลว่าดอกพัดที่แปลว่าผ้าผ้ากาสาวพัดเคยได้ยินไหม พัดที่แปลว่าฝนนะคะพัดถ้าเราเอาไปใช้ในภาษาไทยในเกี่ยวกับพระก็เข้าพันอะไร เข้าพันอะไรเข้าพัน ถูกต้องเข้าพรรษานะคะนักเรียนดูคำว่านาฏลูกนาฏ นาฏก็มีเยอะนะคะจันนะคะจันความจริงมีมากกว่า2จันมีเยอะนะคะมีทั้งต้นจันแล้วก็มีวันจันแล้วก็มีน้ำจันอีกนะคะโอเคนักเรียนเก็ตหรือยังคำพ้องเสียง คำพ้องเสียงคือเสียงมัน แต่เขียนเหมือนไหม ความหมายเหมือนไหม โอเคเนี่ยมีคำว่าคันนะคะมีคำว่าพุธ เยอะแยะต่อไปเราจะไปดู เมื่อมีพ้องเสียงแล้วต้องมีพ้องอะไรลูก พ้องอะไร เสียงเหมือนกันไปแล้วต่อมาเราจะมาดูคำพ้องรูปคำพ้องรูปนะคะมันเป็นคำที่ เขียนไม่เหมือน แต่อ่านพูดผิดเขียนทำไมเขียนเหมือนแต่อ่านออกเสียงเหมือนไหม ถูกต้องเวลาเขียนเขียนเหมือนกันเป๊ะแต่เวลาอ่านอ่านไม่เหมือนและความหมายก็ทำไมด้วย เดี๋ยวพาไปดูนะจ๊ะว่าพ้องรูปจะมีน้อยกว่าพ้องเสียงนะคะแต่ว่าก็มีนะคะคำพ้องรูปคำจำกัดความนะคะเขาบอกว่าคำที่เขียนเหมือนกันแต่อ่านออกเสียงต่างกันนะคะตามความหมายของคำนะคะหรือข้อความแวดล้อมในประโยคนั้นนักเรียนดูคำแรกกอไก่รอเรือสระอี นะคะอันข้างบนนักเรียนคิดว่าอ่านว่าอะไร กรีนะคะกรีนักเรียนรู้จักนักเรียนเคยกินกุ้งไหม บนหัวกุ้งมันจะมีแหลมๆที่มันชอบแทงเหงือกเราอะ เขาเรียกว่ากรีนะคะกรีของกุ้งนะคะและอันต่อมานะคะ อันข้างล่างมันเขียนเหมือนกันเลยเพราะว่ามันเป็นคำพ้องรูป แต่มันอ่านเหมือนไหม มันอ่านว่าอะไร มันอ่านว่า กะรีนะจ๊ะไม่ใช่กะรีนะจ๊ะฟังดีๆนะจ๊ะ กะรีที่แปลว่าอะไรลูก กะรีแปลว่าช้างนะจ๊ะและอันต่อมาลูกอันต่อมา อันข้างบนน่าจะอ่านว่าอะไรคะ มันอ่านว่ากรอดนะคะเด็กขาดอาหารผอม กรอดนะคะหิ้วกรงนก กระรอดเร่ขายในสวนจตุจักรนะคะ นักเรียนเห็นไหมกรอด อันแรกนะคะคือการเพรียวลงผอมลงส่วนกระรอดเป็นชื่อของอะไร กระรอดเป็นชื่อของอะไร นกขนาด เล็กใครรู้จักนกกระรอดบ้าง จ๊ะ จ๊ะ นักเรียนใครรู้ตัวว่าตัวเองสะท้อนลองปิดไมค์ดู ไม่เป็นไรลูกแล้วเราจะต้องเรียนอย่างนี้ทุกวันนะคะอันนี้ก็มีปัญหาอะไรก็บอกกันเนาะช่วยกันเราต้องผ่านโควิดด้วยกันไปให้ได้นะลูกนะ ไม่ต้องถามตัวเองว่าครูจะจบไหมจบแน่นะคะคุณครูจะช่วยกันให้หนูจบแน่นอน ต่อมาสระเอขอไข่มอม้าสระอาอ่านว่าอะไร มันอ่านได้สองแบบเลยนะคะบางคนอ่านว่าเขม่า บางคนอ่านว่า เขมานะคะ เขาบอกว่าไอ้คำว่าเขมาเนี่ยคุณหมอใช้เครื่องยาชื่อโกดอะไรดี โกดเขมารักษาผู้ป่วยในวัดเขมาพิรามจนหายเขมาแรกมันแปลว่าอะไรลูก มันเป็นคล้ายๆสมุนไพรเนาะเขมามันแปลว่าความเป็นสุขสบายใจความพ้นภัยมันเป็นชื่อวัด ต่อมานักเรียนดูคำว่าแขมกับคำว่าขแมนักเรียนเห็นไหมลูก ครูสอนเด็กชาวขแมให้พูดภาษาไทยอยู่ใต้ต้นแขมเพราะฉะนั้นขแมถ้าใครเคยเรียนภาษาไทยมาเก่งๆนักเรียนจะรู้ว่าขแมมันแปลว่า คนเขมรนะคะ และแขมมันก็เป็นชื่อต้นไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ ปักเป้ากับปักกระเป้า มันเขียนเหมือนกันเลย ใครรู้จักปลาปักกระเป้าบ้าง ปลาปักกระเป้ากินได้ไหมคะ เพราะอะไรถึงกินไม่ได้ ถูกต้องปลาปักกระเป้ามีพิษนะคะ แล้วก็ว่าวชนิดหนึ่งที่เรียกว่าว่าวปักเป้านะคะ เป็นว่าวที่มีหางยาว นักเรียนเคยเล่นว่าวไหมลูก นักเรียนเกิดไม่ทันใช่ไหม ถ้าเป็นสมัยครู พ่อแม่มาซื้อว่าวให้เล่น โอ้โห น่าสงสารจริงๆ เราเป็นเด็กยุค 3G 4G เนาะไม่รู้จักว่าวกันซะแล้วไม่เป็นไรลูก แล้วว่าหลังครูจะส่งรูปไปให้ดู ต่อมาคำว่าเพลากับคำว่าเพนนะคะนักเรียนเคยได้ยินคำว่าเพลาพบคร่ำไหมในเพลงเคยได้ยินไหม แล้วนักเรียนเคยได้ยินคำว่า เพลา เผารถไหม เหมือนกันลูกมันเขียนเหมือนกัน แต่ว่าเวลาอ่านไม่เหมือนนะคะ ถ้าเรียนเคยดูหนังถ้าเรียนเคยดูหนังที่เป็นหนังประวัติศาสตร์คำว่าเวลาเขาจะใช้คำว่า เพลาถูกต้อง ต่อมาคำว่าสลากับคำว่าเสลา อันนี้ก็เขียนเหมือนนะคะ แต่ความหมายไม่เหมือนนะคะ ต่อมาคำว่าเสมา เสมาลูก อ่านว่าสเมากับเสมา เสมาแล้วลูกไม่ใช่เสลาเลยมาแล้ว ต่อมานะคะวอแหวนนอหนูนะคะ ให้นักเรียนไปวนรถ นักเรียนรู้จักคำว่าวนไหม วนนะคะ คือ และ อีกอันอุทยานแห่งชาติเคยได้ยินไหม มันเขียนเหมือนกันแต่มันอ่านไม่เหมือนกันและคำสุดท้ายที่ข้อสอบ ชอบออกมากๆเลยคือคำว่า นอกจากแหนแล้วมันอ่านว่าอะไรได้อีก ถูกต้องนักเรียนรู้จักแหน่ไหมคะแหน่ที่เป็ดมันชอบกินรู้จักไหม รู้จักจอกไหม จอกกับแหน่สีอะไรสีฟ้าใช่ไหม ไม่ใช่สีฟ้าเหรอลูก จอกแหนมันเป็นต้นไม้น้ำนะพืชน้ำชนิดหนึ่งนะคะ มันมีสีเขียวมันจะเป็นดอกเล็กๆนักเรียนคิดว่าในคลองเราควรมีจอกกับแหน่ไหม ในคลองควรมีจอกกับแหน่ไหม แล้วควรมีไหมมันเป็นพืชน้ำที่มีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ ถ้ามีมันก็คงจะมีอยู่ในน้ำส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่ให้มันมีหรือไม่มี เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์นะคะ มันจะทำให้น้ำเน่าเสียเนาะ ต่อมาคำว่าแหน หวงแหน ฉันหวงแหนแฟนของฉันมาก เคยได้ยินไหม นั่นแหละนะคะ นี่คือสิ่งที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้เนาะลูกเนาะอ่ะสรุปคำพ้องรูปกับคำพ้องต่างกันไหมลูก ต่างไหม ถ้าเป็นคำพ้องรูปมันจะเป็นอย่างไร แต่ถ้าเป็นพ้องเสียงล่ะ เก่งมาก ยากไหมเนี่ยพ้องรูปพ้องเสียง แล้วมันจะมีคำพ้องอีกประเภทหนึ่งนะคะ ที่เรียกว่า คำไวยพจน์นักเรียนเคยได้ยินคำไวยพจน์ไหมลูก คำไวยพจน์คือคำที่มีความหมาย เขียนไม่เหมือนกันเสียงก็ไม่เหมือนกันแต่ทุกคำมีความหมายเหมือนกันทั้งหมดเลย จัดประเภทไว้เช่นพระจันทร์นอกจากคำว่าพระจันทร์แล้วมันสามารถใช้คำว่าอะไรได้อีกพระจันทร์ แขบุหลันเคยได้ยินไหม พระอาทิตย์นอกจากคำว่าพระอาทิตย์แล้วใช้คำว่าอะไรได้อีก สุริยะสุริยาสุริเยน สุริยัน ตะวันได้ไหมตะวัน อุทัยได้ไหม อาทิตย์ได้ไหม คำว่าพระมหากษัตริย์นอกจากพระมหากษัตริย์แล้วเราใช้คำว่าอะไรได้อีก พระผ่านเผ่า พระ อะไรเยอะแยะนะคะถ้านักเรียนคำว่าดอกไม้นอกจากคำว่าดอกไม้ใช้คำว่าอะไรอีก มาลัยมาลาใช่ไหม สรุปนะคะคำพ้องของเราในวันนี้มีกี่ประเภท เอ้ยอย่าลืมสุดท้ายอย่าลืมสุดท้าย มีคำไวยพจน์พ่วงมาด้วยไงพ้องรูปพ้องเสียงคำไวยพจน์นะคะ แล้วมันจะมีคำอยู่คำหนึ่งที่พิเศษมากๆคือคำว่าขันนักเรียนดูนักเรียนเห็นคำว่าขันไหมลูก ขันนี่เป็นพ้องรูปหรือพ้องเสียงจ๊ะ เพราะมันทำไมเหมือนกันหมดเลย มันออกแต่ว่าเขียนไม่ ใครมีอะไรสงสัยตรงไหนจะถามไหมคะ มีไหมหนู ถ้าไม่มีเดี๋ยวครูจะส่งแบบฝึกหัดให้แต่ตอนนี้ครูขอหาห้องก่อนห้องเราอยู่ไหนวะ 1/1 อ่ะเปิดกล้องขอดูหน้าสวยๆของทุกคนหน่อยว่าทำอะไรกันอยู่ที่ไหนยังไง ไม่เป็นไร เปิดกล้องหน่อยเร็ว อ่ะเปิดกล้องหน่อยเร็วพัชรา กิติชัย แกยังไม่ได้อาบน้ำเลย เที่ยงแล้ว กนกพันธ์เป็นไงบ้างลูกสบายดีไหม สุพัชยา สุพัชยาไม่เห็นหน้าเลยเห็นแต่หลังคา โอเคจิรนันท์ สุพัชยาไม่ได้อาบน้ำเหมือนกันไง เออ โอเค มีอะไรสงสัยจะถามไหมคะ ถ้าไม่มีต้าเป็นไงบ้างลูก ปอน เนย สุชานันท์ ปิยะ อะไรแกชื่ออะไรเนี่ยครูจำชื่อแกไม่ได้ ไม่ได้เจอกัน2 อาทิตย์เนี่ยฟ้า เดี๋ยววันนี้จะทิ้งแบบฝึกหัดไว้ให้ และเดี๋ยวจะไปเขียนโน้ตไว้ในไลน์กรุณาไปส่งใต้โน้ตนะ อย่าไปส่งที่อื่นนะขี้เกียจไปตามหา เดี๋ยวครูจะทิ้งโน้ตไว้ให้มาส่งงานเรื่องคำพ้องนักเรียนก็มาส่งมาใต้โน้ตเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะ ขอบใจทุกคนมากที่ตั้งใจเรียนโอเคนะ เจอกัน บ๊ายบายค่ะหัวหน้าห้องทำหน้าที่ เฮ้ยหัวหน้าห้องอ่ะ นักเรียนทำความเคารพกันก่อนสิ โอเค